กลับมาบ้านงวดนี้ ก็จักมาเฮ็ดหยัง นี่เด้แนวสิเฮ็ด
ปลูกไว้ก่อน เพราะดวงอาทิตย์เอ้ย มันกัดว่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางพี่ คือตะวันออก จากเสาไฟนู่นเรียกกันลง
บรรยากาศมีหลักเสาไฟด้วย นี่ เป็นตาอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นา ชีวิตวัยเกษียณ
อีกนานอยู่นะ กว่าถนนจะดี
พอแล้วพ่อ อย่าลึก นี่ละจ้ะ
ผู้ใดมา อีแม่บ่นี่
บอ ไอ้ ก่อนลงมาแถวนั้นก็สามต้นมา บัดนี้ก็สองต้น ต้นกระจง ชีวิตโพดโพแต่ต้นกระจงจ้ะ พอแล้ว พอแล้ว อย่าลึก อย่าลึก
มาถ่ายใกล้ๆพ่อ มาถ่ายมุมเขาขุดเนี่ย
เอา มา ผู้ใดจะมาเห่าข่อยอยู่ที่ข่อยบัดทีนี้ <laughs> เจ้าคือมาเห่าข่อยอยู่ที่ข่อย <laughs> นี่บ่เคยรถอันเบนซ์เปิดประทุน
แม่น นี่แหละ รถประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งบ่ เท่อยู่เด้เนาะ
สวย
นี่ล่ะ ชีวิตเพิ่นมักแต่ต้นกระจง
บ่ดื้อดอก
อ่ะพ่อ เก็บถุงมันไว้ได้บ่ สั่นอย่างเงี้ย เอาก้ม ก้ม ก้มลงกิน ก้มบ่ได้เนาะ มันเป็นตัวน้อยเนาะ หรือว่าสีกโลด
ได้เด้เนาะ สิเนาะ
กูละย่านหมา
บ่กัดหมา
เออ รู้อยู่ว่ามันบ่กัด
ถ้ามันกระดิกหางมาขนาดนี้ไม่มีกัดหรอก
แล้วแม่จะเลี้ยงอยู่ดอก จะมาอยู่บ้านจะเลี้ยงอยู่ เลี้ยงหมาอยู่เนาะเปล่า อะ พ่อถุงมือแม่
แฮะ มานี่ <coughs> ไปแล้ว
เป็นไปได้ไง
เรียบร้อย ถุงมือ เอ็งถอดวางไว้เหรอ
เออ
ลากลง
เจ้าบ่ได้เอาถุงมือมาแม่นบ่
บ่ ถุงมือก็ถอดอยู่นี่ ก็จะ พูนขึ้น ดินทรายดินอมน้ำอยู่เนี่ย เสร็จแล้ว หนึ่งต้น ต้นพุทราก็ออก เออ ขุดออกเลย เพราะเราไม่ต้องการ เออ นู่นไปทิ้งนู่น ข้างทาง
มาอีกแล้ว
เอาไปไหน เอามาดิ ให้ปลูกบ่
บ่ปลูกดอก
เนาะ ต้นพุทรามานั่น ต้นน่าจะมากับตอนเขาดันดินดันอะไรเนี่ยแหละ ขุดออกพี่น้อง เฮาบ่ต้องการ มันพุทราบ้านเนาะ
แม่น
มา ที่เหลือเราขุด
พุทราป่า
เอาไปทิ้ง รอบๆยังเป็นป่าอยู่เด้ แต่ว่ามีทางเสาไฟมาแล้ว มันมาหลีอยู่ป่าเนี่ย เออ อ่ะ มา ถือ เข้าไปขุดตรงนั้น
แต่เขาจับเองนะ ไว้ตรงนั้นมันก็สีนั่น
ต้นที่สอง
หรือว่ามันอยู่กลางบ้านวะ
บ่ บ่ละ ย่าปลูกแล้ว เออ เป็นฮ่มคือเก่า ไว้ผูกเปนอนหน้าบ้าน <laughs> ไปทีนี้ เดี๋ยวไปนู่น ไปนา ลงนาบัดนี้ ไปปลูกต้นยางนา ไป จักต้นก่อนนี่
สี่ 24
24 ต้น ไป แม่